สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมีนและลัคนามีน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับคณะการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้นะครับลดสองต่อในเดือนพฤษภาคมรอบแรกนะครับเอ่อตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบวันที่สิบพฤษภาคมเป็นวันสุดท้าย add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษครับลดให้สองต่อเนาะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวเสาร์ย้ายราศีครับโคจรย้ายสักทีเนาะสำหรับดาวเสาร์ที่โคจรอยู่ในราศีกุมสองปีครึ่งโคจรเข้าสู่ราศีมีนวันที่สิบเก้าพฤษภาคมหกแปดนะครับออกจากราศีกุมไปราศีมีนทับลัคทำราศีเกิดสำคัญมากกับตัวเรานะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นส่งผลกระทบอย่างไรกับคนราศีมีนและลัคนามีนเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับว่าจะมีข้อดีข้อร้ายดีดียังไงร้ายยังไงแล้วก็วิธีการแก้อะไรยังไงเดี๋ยวค่อยมาติดตามรับฟังกันเลยครับอันดับแรกนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยนะครับโคจรอยู่ในราศีกุมปีครึ่งแล้วโคจรอยู่ในราศีมีนอีกปีครึ่งอ่าสองปีครึ่งนะครับขออภัยสองปีครึ่งแล้วก็เข้าสู่ราศีมีนสองปีครึ่งพอดีผมเบลอนิดนึงพอดีเมื่อคืนนี้นอนไม่ค่อยหลับ อากาศร้อนมากแล้วก็ห้องผมไม่มีแอร์เนาะต้องเปิดพัดลม มันก็ยังร้อนอยู่เลยอืมก็หลับหลับตื่นตื่นมันก็เลยทำให้แบบนอนคือพวกนี้มันนอนน้อยอะครับเออนั่นแหละประมาณนั้นมันก็อาจจะเบลอนิดนึงเนาะต้องขออภัยด้วยแต่พยายามทำให้ดีที่สุดเมื่อกี้ก็อัดคลิป ใหม่อีกรอบหนึ่งนะเพราะว่ารอบแรกมันเสียงมันเบาเกินแล้วแบบกลัวคนจะไม่ค่อยได้ยินแล้วมีคนค่อนข้าง ติมาเยอะแล้วว่าเสียงมันเบาหลายคนบอกว่าเสียงเบาก็เลยพยายามจะพูดให้แรงขึ้นแต่ฝืนสังขารตัวเองจริงๆนะครับอันนี้ต้องพูดความจริงเลยว่ามันฝืนสังขารจริงๆตอนนี้แล้วตอนวันนี้ก็ต้องไปพบหมออีกนะครับเพราะว่าต้องไป เพิ่มยาไทรอยด์เนาะอ่ะประมาณนี้ค่อนข้างเครียดอยู่พอสมควรอาจจะเพราะเครียดนี่แหละทำให้นอนไม่หลับด้วยทีนี้เรามาดูกันต่อที่ ดาวเสาร์อย่างพอมากุมราศีเกิดลัคนากำเนิดเนี่ยครับสองปีครึ่งเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นดาวเสาร์ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ในทางโครงกรในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับเรียกว่าทายโทษทุกข์ให้ทายเสานะครับมันไม่เหมือนโครงกรเลยเนาะแต่มันตามจริงมันเป็นเอ่อมันจะมีคำพ้องอะไรประมาณเนี้ยก็คือทายโทษทุกข์ให้ทายเสาหมายความว่าเมื่อเราเกิดความทุกข์ขึ้นมาในชีวิตเนี่ยครับให้เราไปโฟกัสในดวงชะตาเนี่ยที่ดาวเสาร์เลยครับดาวเสาร์ตอนนี้รออยู่ที่ไหนมันก็จะบ่งบอกถึงเงื่อนไขว่าเราอะทุกข์เรื่องอะไรเรามีปัญหาเรื่องอะไรเรากำลังเครียดวิตกกังวลเรื่องอะไรอยู่นะครับให้เราไปดูที่ ราศีนั้นๆ ทีนี้ผมจะบอกว่าดาวเสาร์เนี่ยครับเป็นดาวที่โคจรตามปกติคือพูดง่ายๆว่าตามเข็ม ทวนเข็มนาฬิกานะครับหรือตามวงจรราศีจักรนี่แหละนะครับวนไปเรื่อยๆมันจะเข้าเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์องศานะครับหนึ่งราศีมีสามสิบองศาเท่ากันหมดนะครับไม่ต้องจำก็ได้แต่รู้ไว้ว่ามีสามสิบองศาเท่ากันหมดดาวเสาร์จะโคจรเข้าสู่ราศีมีนเนี่ยศูนย์องศาก่อนอันดับแรกแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆจนถึง เอ่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับก็จะอยู่ที่ปลายราศีมีนเนาะในเรวดีฤกษ์นะครับเอ่อเรวดีสัมมโนฤกษ์นะครับก็ออกไปราศีเมษต่อไปดังนั้นเนี่ยองศาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันคือ มีความสำคัญนะครับองศาผมถึงพูดไม่งั้นถ้าเผื่อมันมันไม่มีองค์ไม่มี เอ่อเขาเรียกว่าคำพยากรณ์ผมจะไม่พูดแน่นอนนะครับอันนี้มันเป็นคำพยากรณ์หมายความว่าองศาของดาวเสาร์เนี่ยที่เดินเข้าไปในแต่ละราศีนะครับมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนัยยะของการเพิ่มขึ้นของดาวเสาร์เนี่ยครับขององศาเนี่ยมันจะหมายถึงความกดดันทีละเล็กทีละน้อย มันไม่เหมือนราหูมันจะคนละด้านกับราหูราหูจะเข้ามาที่สามสิบองศาก่อนแล้วก็ยี่สิบเจ็ดอ่ายี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับจนถึงสี่ สาม สอง หนึ่งแล้วก็หลุดออกจากราศีนั้นไปอันเนี้ยจะดาวราหูจะทำโทษด้วยการแบบพังทลายก่อนทุกสิ่งแล้วค่อยๆเยียวยาแต่ดาวเสาร์จะค่อยๆเพิ่มความทุกข์ทีละนิดเครียดทีละหน่อยไปเรื่อยๆจนสติแตกตรงจนแบบ เอ่อระเบิดนะครับประมาณนั้นดาวเสาร์เหมือนกับระเบิดเพราะมันหมายถึงความกดดันนะครับกดดันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนคนเราอะทนทนอยู่ในที่ที่หนึ่งที่มันไม่ดีเลยอะเรารู้สึกว่าไม่ชอบไม่โอเคไม่อยากอยู่แต่ก็ทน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 จนมันทนไม่ไหวจนต้องอ่ะออกก็ออกจบก็จบแลกแลกทุกอย่างอ่าทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉันอยากออกจากตรงนี้แล้วอะไรทำนองเนี้ยก็เหมือนการการลาออกจาก งานอะไรทำนองเนี้ยนี่คือนัยยะของดาวเสาร์ที่เขาให้โทษแบบนี้นะครับนี่คือลักษณะของการให้โทษของดาวเสาร์นะครับอังคารก็เช่นเดียวกันคือความมุทะลุทำไปทำมา อยู่ๆก็เกิดการผิดพลาดพอผิดพลาดเสร็จก็ เปลี่ยนนะครับ คือดาวดาวเสาร์เป็นดาวธาตุลมก็คือการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแต่เปลี่ยนแปลงแบบเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนแปลงจากการกระทำแต่ดาวเสาร์ไม่ใช่มันไม่เปลี่ยนนะครับดาวเสาร์เนี่ยจะทนนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวธาตุดินมาจากราศีมังกรต้นธาตุจึงหมายถึงความหนักแน่นมั่นคงอย่างยิ่งยวดหมายความว่า ไม่ดีก็ทนไม่ดีก็ทนทนไปทนมาคือคนราศีมีนจะอึดขึ้นนะครับอึดหมายถึงอึดถึกทนนะครับคือดาวเสาร์มันคือดาวอึดถึกทนอึดหมายถึง มีอะไรมาทบเราก็เฉยนะครับมันก็คือทนน่ะพูดง่ายๆอืม ถึกเนี่ยหมายถึงว่าโอ้โหตรากตรำทำทุกสิ่งทุกอย่าง คือแบบต้องการให้เป็นปึกแผ่นดาวเสาร์มันเป็นดาวที่หมายถึงความแห้งแล้งอัตคัดกันดารเมื่ออยู่ในโคจรในราศีใดจะทำให้ภพภพนั้นแห้งแล้งกันดารแต่มันจะเริ่มของการเก็บสะสมนะครับราศีธาตุดินคือราศีสะสมหมายถึงดาวเสาร์เป็นดาวธาตุดินนะมาจากราศีมังกรอย่าเอาทักษะมาเกี่ยวนะครับคนละเรื่องบางคนบอกว่าเอ้าทักษะเป็นธาตุไฟไม่เกี่ยวคนละเรื่องนะครับอันนี้มาจากราศีธาตุดินราศีมังกรเกิดความมั่นคงเข้มแข็งขึ้นก็ จากการเก็บสะสมทีละเล็กทีละน้อยจำไว้นะครับ ข้อดีของดาวเสาร์คือการเก็บสะสมหมายถึงว่าเหมือนความเครียดที่สะสมนั่นแหละครับแต่มันเป็นด้านบวกกับด้านลบด้านลบคือความเครียดที่สะสมเรื่อยๆคือหมายถึงมันต้อง ต้องพยายามครับแต่ว่าไม่มีสิ่งใดที่ได้ง่ายมาเลยแต่มันก็ได้ นะครับได้แต่คุณจะหลีกเลี่ยงความลำบากนั้นไม่ได้เหมือนกันอืมเสาร์ทับลัคยังไงก็ลำบากครับบอกไว้เลยแต่มันจะได้ในอนาคตข้างหน้าเราต้องคิดว่า ความทุกข์มันมาทับตัวยังไงก็ต้องเจอแต่เราจะได้อะไรจากมันอันนี้แหละครับหมายถึงว่าเราจะ ได้โทษทุกข์แล้วเราจะไม่ได้อะไรเลยสุดท้ายก็คือพังทลายทุกสิ่งหรือเราจะยอมทุกข์ทนกับสิ่งที่ดาวเสาร์มอบให้แต่เราจะได้ความมั่นคงความเอ่อเข้มแข็งความคือดาวเสาร์ทับลัคก็จะเข้มแข็งขึ้นนั่นแหละทำนองนั้นอึดอึดถึกทนขึ้นนะครับทำให้ทุกอย่างอ่ะมันไปในทางเวที่ดีได้จากความมั่นคงหลังจากนั้นเพราะมาจากเรือนลาภะอ่ะอย่างน้อยคนราศีมีนก็ได้มาโดยไม่ยากลำบากจนเกินเหตุเพราะ โชคดีที่ของคุณดาวเสาร์เป็นดาวลาภะแปลว่าง่ายแต่คำว่าง่ายในที่นี้จะไม่ได้ง่ายอย่างเหมือนคนอื่นเขาอย่างเช่นดาวราหูเป็นลาภะอย่างเงี้ยครับไอ้มันจะง่ายหรือดาวพุธดาวจันทร์ดาวเอ่อ ศุกร์อย่างเงี้ยพวกดาวสุภเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยจะดีหมดเลยจะง่ายแต่ดาวบาปเคราะห์ทุกชนิดยากทุกอย่างยกโดยเฉพาะดาวเสาร์คือยากที่สุดแล้วคนมีนจึงเป็นคนที่ได้ลาภผลที่ช้านั่นก็คือมรดกในเรื่องของหลักทรัพย์นะครับคนมีนมักจะมีหลักทรัพย์นะครับบอกไว้เลยมรดกเป็นหลักทรัพย์เพราะว่าผมเก็บสถิติด้วยตัวเองเนี่ยมาเยอะแล้วนะครับเห็นใครก็แบบ คือผมให้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่เกิดมีน แล้วผมไม่รู้ด้วยว่าเขาเกิดมีนแต่ผมอนุมานเอาว่าเขาน่าจะเกิดมีนแต่เขาก็ดันมีมรดกจริงๆเอออันแล้วเป็นมรดกที่เป็นเกี่ยวข้องกับที่ดินหลักทรัพย์จริงๆแต่จะมากจะน้อยต่างกันแต่มีแน่นอน อย่างน้อยอ่ะคนผมเห็นน้อยที่สุดก็ได้บ้านหนึ่งหลังพอไปขายได้ตั้ง แปดล้านอืม เจ็ดแปดล้านนะครับอันนี้อันนี้คือเขาต่อแล้วเขาอยากขายด่วนนี่เฉยแหละเป็นเป็นเพื่อนแม่อยู่ข้างบ้าน คือเพื่อนเพื่อนกันแล้วก็อยู่ข้างบ้านด้วยก็เขาก็ขายไปไปอยู่ที่อื่นก็ก็ขายได้แปดล้านแต่มันติดถนนใหญ่นะครับแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ก็เลย เอ่อแล้วก็บ้านนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วครับอืมไม่ไม่ได้คือเก่ามากเก่าจนเขาต้องรื้อเอาไปขายอะครับเศษไม้เออพูดง่ายอะไรทำนองนี้เขาก็สร้างตึกขึ้นมาใหม่ดังนั้นเนี่ย ก็ก็ได้แปดล้านก็ถือว่าเก่งแล้วนะอืมพูดง่ายๆประมาณนั้นทีนี้ตามจริงมันขายสิบล้านได้เลยนะแต่ว่ามันต้องอาจจะต้องรอนานนะครับแต่ว่าเขาเขารีบไงเขาอยากได้เงิน ก็เลยอัพ เขาไปให้ลูกเขาอะไรประมาณเนี้ยก็ก็เลยแบบขายได้เนี่ยขนาดบ้านเก่าแบบซัม โทรมๆนะครับโทรมๆโทรมมากนะครับ ชั้นแรกยังไม่เท่าไหร่เพราะเป็นปูนแต่ชั้นบนเนี่ยเป็นไม้บ้านผมก็ไม่ต่างกันหรอกเพราะว่ามันเป็นบ้านที่อยู่มาแล้วกว่า น่าจะประมาณคือมากกว่าชีวิตผมอีกคือพูดง่ายๆว่าน่าจะประมาณสี่สิบปีถึงห้าสิบปีครับบ้านบ้านผมกับบ้านหลังเนี้ยก็คือพูดง่ายๆว่าข้างข้างล่างเป็นปูนแต่นี่คือแบบเกิดการบูรณะบ้างแล้วนะเอ้ยไม่เรียกว่าบูรณะสิต้องเรียกว่าเกิดการเอ่อรีโนเวทบ้างแล้วนะเออแต่ว่ามันก็นานมากแล้วด้วยอืมนั่นแหละ รีโนเวทประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วครับก็ก็ มันก็หรือประมาณยี่สิบห้าปีโดยประมาณนั่นแหละก็ เอ่อ ดีขึ้นแต่มันก็ยังโทรมเหมือนเดิมเพราะข้างบนมันเป็นไม้แล้วปลวกมันก็กินแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอ่ะ ก็ไม่เป็นไรก็ ขายได้เท่าไหร่ก็ก็ต้องตามราคานั่นแหละครับอะไรประมาณนั้นก็ต้องรับให้ได้ทีนี้ดาวเสาร์ตรงเนี้ยให้คุณกับคุณเนี่ยด้วยการที่มาทับลักก็จะเกิดความเข้มแข็งแต่มันต้องมีพร้อมความกดดันแล้วก็มาพร้อมกับความที่ต้อง อดทนอดกลั้น อดออมด้วยวิธีการแก้ดาวเสาร์คืออดทนอดกลั้นอดออมครับ อดทนเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะอดกลั้นอดกลั้นหมายความว่า ต้องทนอ่ะอืมคือคือดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ต้องทนเลยครับใครเด่นในดวงชะตาดาวเสาร์ไปดูในพื้นดวงก่อนนะครับใครมีดาวเสาร์เด่นในดวงชะตาเนี่ย ก็จะเป็นคนที่อดทนแล้วก็ทนได้ด้วย ผมยังมีดาวเสาร์เป็นอุดเลยนะอยู่ในราศีมังอ่าราศีตุลเนี่ยครับคืออันนี้เป็นราศีที่ต้องแบกรับด้วยอีกต่างหากนะอืม อดทนไม่พอต้องแบกรับด้วย คิดดูว่าต้องไปแบกรับชาวบ้านทั้งที่ตัวเองก็ ไม่ค่อยจะได้ไม่ค่อยจะมีอะไรอยู่แล้วไม่ค่อยจะได้อะไรอยู่แล้วลำบากกว่าคนอื่นเขาอยู่แล้วแต่ก็ต้องไปแบกชาวบ้านเขาเหมือนผมที่ต้องให้การพยากรณ์เนี่ยครับที่แบบว่าต้องมานั่งเอ่อพยากรณ์ให้ชาวบ้านแต่ว่าตัวเองได้เงินก็ไม่ได้จะเยอะแยะอะไรไม่ได้ถึงกับจะรวยอะไรแบบเนี้ยไม่สามารถรวยได้จากอาชีพนี้อะไรแบบเนี้ยครับแต่ว่ามีกินมีใช้ได้แต่แค่ไม่ได้รวยคือถ้าจะทำให้รวยอ่ะมันมันรวยจากตรงนี้ไม่ได้ถ้าผมคิดจะรวยนะครับผมจะต้องไม่ทำงานนี้ถ้าทำงานนี้มันรวยไม่ได้อืมเพราะว่าหากินกับคนจนคน ไม่เขาได้มีปัญหาครับเขาจะปะเออนั่นแหละมันก็ก็นั่นแหละก็ไม่ได้จะรวยพูดง่ายๆคนก็ไม่ค่อยจะมีตังค์กันอืมเพราะว่า เราก็โดนข้อหาหนึ่งแล้วว่าหากินกับคนลำบากหรือหากินกับคนทุกข์คนยากเงี้ยครับแต่ ผมไม่อยากพูดคำนี้ไม่อยากให้ใช้คำนี้ด้วยว่าหากินกับคนทุกข์ยากเพราะว่าเอา ทุกข์ยากแล้วคุณได้วิธีการแก้ให้พ้นจากความทุกข์ยากนั้น จะมาบอกว่าเราหากินกับความทุกข์ยากมันก็จริงมันก็ถูกแต่พูดแล้วเหมือนมันไม่สบายใจอะเนาะอืมถ้าเป็นคุณคุณจะรู้สึกสบายใจไหมครับเพราะว่ามันมันมันไม่ make sense อืมประมาณนั้นเราควรคิดว่า มันมันก็เป็นอาชีพที่ ให้บริการชนิดหนึ่งเหมือนกันคือ จ่ายเงินมาเราก็ให้บริการไปก็คือการแก้ดวงชะตาคือหมายว่า มันมัน แลกเปลี่ยนกันโดยแบบสุจริตอะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเออผมไปโกงคุณนะอะไรแบบเนี้ยหรือไม่ก็โกงราคาแพงๆอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ได้แบบนั้นคือหมายถึงว่าทุกอย่างมันทำเท่าที่ เหมาะสมแล้วอะเท่าที่ผมคิดนะครับราคาอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ ในสิ่งที่ให้ไปมันก็ เขาเรียกว่า เหมาะสมอืมเพราะว่าถ้าเป็นผมผมเปรียบเทียบกับตัวเองแล้วว่าถ้าเป็นผมผมจ่ายราคาเนี้ยผมโอเคผมสู้ได้ผมยอมจ่ายอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้ามากกว่านี้ผมก็ว่าแพงเกินไปแต่ว่าถ้าน้อยกว่านี้มันก็กินอยู่ไม่พอครับไอ้เราก็ต้องเข้าใจนะว่า เหมือนกับคนที่แรงงานขนาดแรงงานเพื่อนบ้านนะครับ ให้เท่าไหร่เขาก็ยังบอกว่าไม่พอจะเรียกร้องเพิ่มขึ้นเออแล้วเราเป็นประชาชนคนไทยทำไมเราพูดไม่ได้ทำไมเราเราถึงไม่ได้เงินเพิ่มอะอะไรแบบเนี้ยถูกปะครับเออดังนั้นแล้วก็มาบอกว่าเออของเราแพงอะไรเงี้ยตามจริงอะ คำว่าแพงคือคนคนปรึกษาเขาไม่คิดว่าแพงนะครับเพราะว่าเขามา เขามาดูอะเขาก็โอเคกัน ผมให้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่โอเคกับการพยากรณ์ของผมแต่มีอยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมทั้งไม่รู้เพราะเขาไม่ reaction อะไรใดๆกับอีกแบบนึงอาจจะแสดงความไม่พอใจบ้างว่าแบบเออมันไม่คุ้มค่าอะไรประมาณเนี้ยมีแต่น้อยมากมันก็ต้องมีทั้งหมดนั่นแหละเป็นเรื่องปกติมีมีคนชอบมีคนไม่ชอบมีคนว่าคุ้มบางคนไม่คุ้มบางคนจะคิดว่าคือบางคนเป็นคนเป็นคนที่แบบมัธยัสถ์ขี้เหนียวอะพูดง่ายๆพูดขี้เหนียวแต่บางคนอ่ะอาจจะบอกว่าเป็นคนที่แบบ เออใช้เงินเป็นคือหมายถึงว่าอาจ่ายราคาแพงแต่ได้อะไรคืนมามันคุ้มค่าอะไรแบบเนี้ยก็ก็มีมันแล้วแต่คนอย่างผมเป็นคนที่ค่อนข้างมัธยัสถ์เหมือนกัน ไม่ถึงกับขั้นขี้เหนียวเพราะว่าก็ยังซื้อของซื้อนู่นนี่นั่นอยู่คือเอฟเก่งมากเหมือนกันก็ก็ไม่ได้เป็นคนขี้เหนียวอืมลักษณะนี้แต่ก็เป็นคนที่ใช้เงิน เป็นประมาณนั้นมากกว่าหมายถึงว่าเก็บแบ่งสัดส่วนอะไรทั้งหมดแล้วอะไรประมาณนี้ครับอ่ะทีนี้ เอ่อพอดาวเสาร์เนี่ยเดี๋ยวจะมีดาวรายเดือนเนี่ยมาโคจรกระทบเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปฟังเพิ่มเติมในรายเดือนเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นทีนี้ดาวเสาร์มาจากเรือนลาภะมันจะให้คุณอะไรได้อีกนะครับลาภะเป็นเรือนตนุเนี่ยหมายถึงเสน่ห์แต่เสน่ห์ของดาวเสาร์เนี่ยครับมันจะอึมครึมนิดนึงคำว่าเสน่ห์อึมครึมหมายถึงอะไร หมายถึง เอ่อมันจะออกอมทุกข์นิดนึงใบหน้าคุณจะออกอมทุกข์ครับใครที่มีดาวเสาร์อ่ะมีรังสีถึงลัคนา มี ดาวเสาร์ถึงเกณฑ์ลัคนา ดาวเสาร์กุมลัคนา จะเป็นคนที่อมทุกข์หน้าใบหน้าอมทุกข์แต่ถ้ามาจากลาภะจะมีเสน่ห์หมายถึงแววตาอาจจะดูเศร้าแต่เศร้าแล้วมีอะไร เศร้าแล้วดูแบบ น่าค้นหา เออประมาณนี้คือแววตามันดูดีอ่ะไม่ได้ไม่ได้ร้าย แต่ว่าอย่ามีดาวบาป บาปเคราะห์ หรือดาวคู่ศัตรูเนี่ย ยุ่งกับดาวเสาร์เด็ดขาดนะครับไม่งั้นก็จะทำให้แววตาอมทุกข์แต่ไม่ได้ดูมีเสน่ห์อะไรเลย ก็ได้ คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ คือเป็นคนเป็นคนที่สวยดุดัน บางคนนะสวยแต่แววตาเนี่ยดุดันมากแต่ก็สวยอะไรแบบเนี้ยครับแววตาเออแบบตาคมตา เอ่อเอาพูดง่ายๆเหมือนกับคนภาคใต้คนคนที่แบบใต้ๆมีเชื้อสายทางมุสลิมอะไรแบบเนี้ยครับก็จะมีแววตาที่ค่อนข้าง เอ่อเฉียวๆหน่อยดูคมๆหน่อยดูมีอะไรดู คือบางทีตาดำขำอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ดูขับ ผิวหน้ายิ่งยิ่งเป็นคนขาวตามันก็จะดำใช่ไหมยิ่งดำเท่าไหร่ก็ยิ่งตัดกับสีผิวมันก็จะดูเด่นขึ้นมาอะไรทำนองเนี้ยครับอันนี้ก็เหมือนกันแล้วแต่ว่า หน้าตาของเราเป็นรูปแบบไหนแต่ว่าดาวเสาร์มาทับลัคจะทำให้แต่ต้องไม่มีคู่ศัตรูและไม่มีดาวบาปประเคราะห์เล็งหรือกลุ่มกับดาวเสาร์นี่นะครับถึงจะทำให้คุณเนี่ยดูแววตาน่าค้นหาแววตาน่าหลงไหล แววตาน่าดู ดูแล้วมีเสน่ห์ในเรื่องของแววตาอะไรทำนองนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยมาจากราศีธาตุหมายถึงว่ามามาจากทักษะเป็นธาตุไฟธาตุไฟเนี่ยมันหมายถึง เอ่อ ภาพลักษณ์ ใช่ไหมครับภาพลักษณ์ แล้วก็การสื่อสารเนี่ยถ้าเป็นอวัยวะเนี่ยก็หมายถึงตานะครับ ในทางฮวงจุ้ยบอกว่า ธาตุไฟคือดวงตานะครับก็หมายถึงแต่ตามจริงในโหราศาสตร์ไทยดาวเสาร์ไม่ได้หมายถึงดวงตานะครับอืมแต่ในทางฮวงจุ้ยบอกว่าธาตุไฟคือดวงตาหมายความว่าเรามองทุกสรรพสิ่งเนี่ยมีสีสันมันก็เลยเป็นธาตุไฟนะครับทำนองนั้นดังนั้นเนี่ยเอ่อก็จะทำให้ดูตามีโดดเด่นมีพลังอะไรแบบนี้ครับมีพลังด้วยนะดาวเสาร์แต่ต้องไม่ถูกรบกวนและเบียดเบียนอย่างที่บอกไปไม่งั้นก็จะกลายเป็นว่าอมทุกข์อมเศร้าแล้วดูแบบไม่น่าเข้าหาเลยเป็นคนที่แบบว่าดูดุดูแบบ เหมือนเหมือนเป็นตัวร้ายอะไรแบบเนี้ยเหมือนเหมือนนางเอกร้ายพระเอกร้ายอย่างเงี้ยไม่กล้าเข้าใกล้อะไรแบบนี้แต่ถ้าคนที่ ที่แบบยิ่งมีคู่มิตรอย่างราหูอยู่ตรงเนี้ยราหูอยู่ตรงเนี้ยอันเนี้ยยิ่งจะดียิ่งจะทำให้ชวนหลงไหลให้เข้ามาอยากจะมาจีบมาขายขนมจีบมาคุยมาสื่อสารอย่างเงี้ยครับบางทีจะไม่ใช่เรื่องของแฟนก็ได้นะจะเป็นลักษณะของการที่แบบว่า เคยเห็นไหมหรือเราเคยได้โอกาสไหมจากภาพลักษณ์ของเราเนี่ยครับหมายถึงว่าผู้ใหญ่อะบอกว่าเออเราอะเป็นคนดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็เลยวิ่งแล้วก็มีคนเข้ามาติดต่อมาแบบมีคนให้เลือกอะแต่ฉันเลือกเธออะไรแบบเนี้ยมันมันอยู่ที่เสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่ผลงานอะไรนะครับอ่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะมันอยู่ที่เสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่ผลงานนะครับและอย่างหนึ่งลาภะมะเร็งตนุเนี่ยทำอะไรก็จะ ดูจะง่าย แต่มันก็ต้องมีขบวนการขั้นตอนของมันด้วยไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะง่ายไปซะทุกอย่างสรรพสิ่ง everything เนาะไม่ใช่แต่มันหมายความว่า สิ่งนั้นอาจจะวิ่งเข้ามาหาเราง่ายขึ้นเพราะลาภะวิ่งเข้าชนตัวเข้าใจไหมครับ ไม่ต้องไม่เราไม่ได้วิ่งเข้าหาลาภะนะลาภะวิ่งเข้าหาตัวแปลว่าคุณจะได้รับโอกาส คุณไม่ต้องหาครับโอกาสแต่โอกาสจะวิ่งชนคุณเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่มีคู่ศัตรูนะอืมถ้ามีคู่ศัตรูจะกลายเป็น อุปสรรคภายหลังนะครับแต่ถ้าเผื่อหรือดาวบาปเคราะห์ก็จะทำให้เกิดอุปสรรคภายหลังได้แต่ถ้าเป็นดาวเสาร์อยู่โล่งๆแบบเนี้ยก็จะทำให้เกิด การวิ่งเข้าหา นะครับพวก โอกาสจะวิ่งเข้าหาตัวก็จะทำแต่ต้องทำทำแล้วต้องอดทนกับมันด้วยแล้วเดี๋ยวจะได้ดีมากๆจากสิ่งที่ดาวเสาร์จะมอบให้คุณดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ พิถีพิถันนะครับเหมือนถึงกับว่าต้องใช้เวลานานเหมือนต้นไม้อะที่จะต้องเพาะปลูกเพาะเมล็ดให้มันงอกขึ้นมาต้นอ่อนแล้วก็พรวนรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย โตขึ้นมาเรื่อยๆจน ได้ผลได้ดอกกว่าจะได้ผลได้ดอกครับมันคือการเจริญเติบโตของพืชนั้นน่ะสูงสุดแล้วเหมือนกับคนเราก็คือการแต่งงานมีลูกนั่นแหละครับไม่ต่างกันมันก็คือการเจริญเติบโตอย่างสูงสุดนี่แหละดาวเสาร์จะให้คุณเมื่อออกดอกออกผลนั่นแหละครับประมาณนี้ก็ต้องทนกันไปเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาแต่ก็อย่าเกี่ยงงอนเพราะว่ามันคือสิ่งที่ดีไม่ใช่สิ่งที่ร้ายในเมื่อเราหลีกเลี่ยงความทุกข์ที่ดาวเสาร์จะมอบให้เราเนี่ยไม่ได้เราก็ต้องแปรเปลี่ยนมันเป็นพลังเพื่อให้เกิดข้อดีจากลาภะนั่นเองครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ